สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ครับ เลิกงานแล้วพี่น้อง รถฉีดยาเข้าบ้าน รีวิวรถฉีดยาเลยนะ นี่ครับ มันเป็นแขนออกข้างเลย แล้วฉีดอะกลางปืดอะ ระบบไฮดรอลิก ขี้งัวพี่น้อง บ้านเฮาเนี่ย โอ้ย เลิกงานแล้วก็สิได้แต่ละมื้อ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ต้นบักแอลมอนด์ แอลมอนด์ กำลังเป็นดอกพี่น้อง ดอกคือซากุระ แอลมอนด์ครับ ดอกขาว ดอกคือซากุระน่ะ คือฮ้อนหนาดีแต่เด้อ ฮ้อนครับ ทั้งฮ้อนทั้งฝุ่น ทั้งเหม็นยา บ่ฮ้อบ่ได้ครับ บ่ป้องกันเจ้าของบ่ได้ครับ อิสราเอล ยาหลาย หวานเป็นยา เขาเล่นยาเล่นหยังหลายเนาะ ใส่หมากไม้ ใส่ผัก ใส่หยัง โอ้ มีแต่ยา เฮาสิมาเฮ็ดงานหน้าแจ้งแจ้งป่างบ่ได้หรอกครับ ต้องเซฟเจ้าของ อันตรายครับ นี่ครับ ซุมที่บ่อยากเซฟเจ้าของหลายคือกันครับ แต่เป็นมามันบ่คุ้มนะครับ เป็นมามันบ่คุ้ม เฮ็ดงานให้เขาได้เขาก็ว่าดีครับ เฒ่าแก่เฮ็ดงานบ่ได้เขาก็เตะกลับบ้านเท่านั้นนะครับ เขาต้องเซฟเจ้าของ มาพี่น้อง มาแล้วก็สู้เอา สู้เอา ก็ต้องดูแลเจ้าของนำนะครับ เหม็นนะครับ ยาเนี่ย ยาฆ่าหญ้าเนี่ย เหม็น ติดส่งติดเสียฮอดบ้านแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำ บรรยากาศ บ้านก็บ้านโคกบ้านป่าเนาะ ว่านะพี่น้องเอ้ย ดีกว่าอยู่บ้านครับ อยู่บ่ได้หรอกครับ บรรยากาศ มีเพื่อนหลายคนนะมีเพื่อนหลายคนถามมาอยู่ใน นั่นนะครับ ว่าอิสราเอลได้เงินดีบ่ จักสิตอบจั่งใดล่ะครับ ก็ได้เงินดีอยู่นะแต่ว่าก็ มันก็บ่คือกันนะครับถามว่าได้เงินดีบ่มันบ่คือกันครับมันก็แล้วแต่โอ คันโอหลายก็ได้หลาย นะครับ โอน้อยก็ได้น้อยเราก็ต้องโอนี่ก็แต่ละหม้องก็ชั่วโมงหนึ่งก็บ่คือกันครับ ชั่วโมงละ20ก็มีชั่วโมง25ก็มี ชั่วโมงละ30ชั่วโมงละ40 45 บาทก็มีนะครับ ชั่วโมงโอสิบ่คือกันครับ <coughs> ก็แล้วแต่ ค่าแรง แล้วแต่ค่าแรงของ ที่นั้นๆนะครับเขาคิดตามค่าแรง สิได้น้อยได้หลายก็ตามค่าแรงนะครับค่าโอ ก็พอได้ล่ะครับก็คันบ่มีโอก็7 ก๊อก8เนี่ยก็ได้อยู่ครับ ประมาณ 4,000 กว่าถึง 5,000 ประมาณนี้ หักไว้กินไว้ใช้ก็ส่งบ้านก็ 30,000 นะครับ 40,000 ก็แล้วแต่ผู้ นั่นคันผู้เพิ่นได้หลายก็ผู้เพิ่นประหยัดก็ ส่งบ้าน 40,000 50,000ก็แล้วแต่นะครับ ผมประหยัดก็ประหยัดคักเลยครับกินแต่มาม่า ซุมอยู่บ้านก็จะ <laughs> ซุมอยู่บ้านก็เหลือตัวลูกตัวผัวนี่เด้อใส่คักหลายนะครับ บ่แม่นเขาก็อยากได้หลายกันทุกคนนะครับ มาหาเงินไผไปอยากได้หลายนะครับอยากได้เดือนละแสนบ่เดือน ตั้งเว้าแท้ เนาะพี่น้อง ผู้ใดที่บ่อยากได้หลายเนาะมาหาเงินครับ มันก็ตามหน้างานตามเนื้อผ้านะครับ ว่า แต่ผู้ใดสิตกหน้างานจั่งใด ก็มีพี่น้องถามกันนะครับว่า เขาผู้นั้นผู้นี้เขาคือได้เงินดีแท้ 70,000 80,000 เป็นแสนก็มี <coughs> มันก็แม่นแหละครับ เขาเฮ็ดหลายก็ได้หลายแหละครับ ข้อยได้ 4-5 พันเนี่ยข้อยนอนเต็มอิ่มเลยนอนมื้อละ10 ชั่วโมง ผู้เพิ่นได้เป็นหมื่นเนี่ย ตกบ้านเฮาก็เงินก็เกือบแสนนะครับ คันผู้ได้เป็นหมื่นน่ะคิดว่าเขาสินอนจักชั่วโมงแค่นั้นล่ะครับเฮ็ดหลายก็ได้หลายเฮ็ดน้อยก็ได้น้อยนะครับ แล้วแต่ค่าแรงเด้อครับ โอ้ฮ้อนพี่น้อง ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงอะหนาว ยามมื้อเว็นนี่ฮ้อนว่าซั่นฮ้อนจน ครับ ชมบรรยากาศพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากคลิป พี่น้องเด้อครับฝากช่องใหม่น้อง พี่น้องไว้ กด Subscribe นะครับ ฝากนำจักช่องน้อยๆนะครับ ก็บ่ค่อยได้ลงหรอกก็บ่ค่อยมีสาระ ก็มีแน่ครับ <laughs> ยากงานครับบ่ค่อยได้ลงหรอก โทรศัพท์ก็ได้ตัด วิดีโอก็บ่ได้ดอกห้างก็ลงไปตามมีตามเกิดแหล้วพี่น้อง พอได้เคลื่อนไหวนะครับพอได้เห็นว่า พี่น้องได้เห็นเฮ็ดอันนั้นอันนี้แต่ละมื้อ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องมังกรดำด้วยนะครับพี่น้อง คอยกด ซื่อๆบ่เสียเงินดอกครับกด ติดตามกด Subscribe พอได้ ค่าขนม ครับสวัสดีครับ